หกราศีดวงชะตาฟ้าเปิดทางนะครับ ดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จร่ำรวย แล้วก็มีโชคลาภมีชื่อเสียง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดใน หก ราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาดีมากๆนะครับ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ ก็จะมีคนเกิดราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากราศีแรกเลยนะครับ คือคนที่เกิดในราศีเมษ คนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยในช่วงนี้จะฮอตจะ popular มากๆนะครับ จะมีชื่อเสียงมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ จะประสบความสำเร็จ มีเกียรติยศ ได้หน้า มีตำแหน่งนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชมจากคนรอบข้างนะครับ ถ้าคนที่ค้าขายเนี่ยก็ยิ่งมีกำไรดี ถ้าเป็นคนที่ทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์เนี่ยก็ช่วงนี้จะดวงชะตามีชื่อเสียงขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีเมษนะ แล้วคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยดวงชะตาก็จะโดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะครับ มีเกณฑ์ที่ได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่ได้เจอกับคนที่ใช่เลยเจ๋งเลยแจ๋วเลยนะครับ แต่ว่าคุณจะเลือกเขาไหมอันนั้นมันเป็นเรื่องของคุณนะครับ และที่สำคัญเนี่ยใครที่มีแฟนแล้วมีโอกาสที่จะแต่งงานนะครับ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีบุตรด้วยนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพีคของคนที่เกิดราศีเมษเลยนะครับ ราศีที่สองนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ คนเกิดราศีกรกฎเนี่ยในช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำชู คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ ใครก็ตามที่เกิดในราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยหากคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคุณลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ลองเข้าหาคนมีอำนาจดูนะครับ มีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะครับ ปัญหาอะไรเนี่ยเขาพูดคำเดียวเนี่ยโอ้โหมากกว่าเราพยายามซะอีกนะครับ บางทีเนี่ยเรามีปัญหากับใครบางคนเนี่ยเราขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแค่เข้ามาช่วยเนี่ยโอ้โหท่านพูดคำเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ไอ้นั่นเนี่ยเลิกเลิกตอแยเราเลิกสร้างปัญหาให้เราในทันทีเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับ แนะนำให้บูชาองค์เทพที่เป็นนักรบนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะครับ ราศีที่สามนะครับคือคนที่เกิดในราศีกัน คนเกิดราศีกันเนี่ยในช่วงนี้นะครับ ดวงชะตาจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับ มีรายได้เพิ่มมากกว่าเดิม มีเงินเข้ามาจากหลายช่องทางนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะครับ ในการลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษาดีๆก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะคิดว่ายุคนี้นะ ณ ยุคนี้เนี่ยหลายคนจะคิดว่าการลงทุนเท่ากับคริปโต ไม่ใช่นะครับ คริปโตเป็นแค่หน่วยย่อยในการลงทุนนะ จริงๆการลงทุนมีหลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะคุณซื้อของขายของ อันนี้ก็เป็นการลงทุนนะครับ หรือบางทีเนี่ยคุณทำคอนเทนต์เนี่ยคุณซื้ออุปกรณ์มาทำคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ นี่ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ การลงทุนในโลกยุคนี้มีหลากหลายมากๆนะครับ เพียงแต่ว่า ณยุคนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคริปโตเขามาแรงจริงนะครับ ก็จะบอกว่าก่อนการลงทุนเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ ราศีกันเนี่ยแต่ช่วงนี้คนเกิดราศีกันดวงชะตาจะโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ก็ขอให้ ตั้งใจศึกษาหาความรู้ก่อน อย่าเพิ่งตามคนอื่นนะ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ ตัวเราต้องเข้าใจให้ดีก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะหาเงินได้ยังไงนะครับ เราถึงจะค่อยไปลงทุนนะ ถ้าเราไม่ลงไม่ศึกษาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ เงินหายได้เหมือนกันนะครับ ราศีที่สี่นะครับ คือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ คนเกิดราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนะครับ แต่คุณจะแก้ไขมันให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย พอแก้ไขมันให้ผ่านพ้นไปได้ คุณจะเจอกับสิ่งดีๆ คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่คิดไม่ดีเป็นศัตรูกับคุณ หรือทำไม่ดีกับคุณเนี่ย ก็มีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ คนเกิดราศีพิจิกในช่วงนี้ ดวงชะตาค่อนข้างเข้มแข็งเหนือคนอื่นๆนะครับ ก็ใครเกิดราศีพิจิกเนี่ย ช่วงนี้ก็ให้หมั่นทำบุญทำทานนะครับ ทำบุญอาจจะเป็นด้วยมีดโกนกรรไกรนะครับ อะไรพวกนี้ นะ แล้วก็หมั่นบูชาองค์เทพที่เป็นนักรบหรือองค์เทพปางต่อสู้ที่ดุๆสักหน่อยนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คนเกิดราศีพิจิกมีดวงชะตาที่เข้มแข็งมากๆได้อีกนะครับ ราศีที่ห้าที่ดวงดีนะครับ ก็คือคนเกิดราศีธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูเนี่ยในช่วงนี้นะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ลาภนะครับ คนเกิดราศีธนูในช่วงนี้ต้องหมั่นบูชาพระนะครับ หมั่นบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หมั่นสวดมนต์ หมั่นใส่บาตร หมั่นนั่งสมาธินะครับ จะทำให้คนเกิดราศีธนูช่วงนี้เนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ องค์พระที่ควรบูชาเนี่ยก็อาจจะเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ หรือเป็นองค์เทพที่คุณนับถือก็ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นองค์เทพที่ดูใจดีหน่อยก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครชอบองค์เทพดุก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าดวงช่วงนี้คนเกิดราศีธนูเนี่ยได้จริงๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ช่วงนี้ทำบุญสามอย่างนี้จะดีมากนะครับ หนึ่ง ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ นะครับ สอง ทำบุญกับโรงพยาบาล สาม ทำบุญกับการศึกษานะครับ หรือคุณจะทำบุญกับ อ่า โรงพยาบาลสงฆ์ก็ยิ่งดีนะครับ ทำบุญกับพระสงฆ์ที่กำลังศึกษาอยู่ก็ได้ นะครับ แล้วแต่นะครับ ทำบุญสามอย่างนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณเนี่ย ร่ำรวยเลยนะครับ ต่อมานะครับ ราศีที่หกนะครับ ก็คือคนที่เกิดราศีมังกร คนเกิดราศีมังกรช่วงนี้นะครับ ดวงชะตาเรื่องการเงินเด่นมากๆนะครับ มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ ดวงจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะขายของชิ้นใหญ่ๆนะครับ ที่เป็นเมกะโปรเจกต์ได้นะครับ มีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะครับ รับเงินอาจจะเป็นหกหลักเจ็ดหลักหรือแปดหลักได้เลยนะครับ สำหรับคนเกิดราศีมังกร ใครที่คิดจะขายบ้านขายรถช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะครับ หรือคนที่จะซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อเหมือนกันนะ สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับ เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดราศีมังกรดวงการเงินค่อนข้างเด่นค่อนข้างเฮงนะ ก็จะทำอะไรเนี่ยก็รีบๆทำนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ โอเค ต่อมามาแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ พระพิฆเนศนะครับ ก็เหรียญนี้เนี่ยเป็นองค์เทพที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็ เหรียญนี้ออกที่วัดช่องลม นะครับ อ่า ข้างหลังเนี่ยโอ้โห เป็นยันที่ดีมากๆเลยนะครับ ใครอยากได้นะ ทักมานะครับ หลวงพ่อ สมยศ นะครับ อ่า ก็ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ นี่พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ อ่า เตรียมมาแล้วนะ พร้อมใช้ก็ใครพร้อมบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาทาง Facebook Fanpage sunpredict นะครับ คนเกิดราศีมังกรเนี่ยดีมากๆนะครับ ต้องบูชาองค์เทพเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งสององค์นี้ดีมากนะครับ ราศีอื่นๆก็ บูชาได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ